ส่องพัฒนาการความสวย นุ่น สุทธิภา กับฉายา จ้าวลู่ซือเมืองไทย เป็นอีกหนึ่งสาวที่กระแสกลับมามีคนพูดถึงอีกครั้ง สำหรับนุ่น สุทธิภา ความสวยของเธอบอกเลยว่ารับฉายาว่าจ้าวลู่ซือเมืองไทย ปัจจุบันเป็นนักแสดงและนางแบบอิสระ และตอนนี้ผันตัวเองมาหยิบจับงานยูทูบ สำหรับนุ่น สุทธิภา เริ่มเข้าวงการจากการประกวด ยูทูบ เฟรซี่ ไอดอล ห้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นที่ ห้า ได้รับรางวัล มิส ป๊อปปูล่า โหวต อวอร์ด และมีผลงานในวงการบันเทิงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา